สวัสดีครับมื้อนี้บิ๊กหอยคนบ้านๆกับนางเอกสิมาพาเฮ็ดเต้าส่วนครับผม
เต้าสด
อุปกรณ์เฮามีหยังแหน่นางเอก
มีถั่วเหลืองหนึ่งแล้วก็ข้าวโพดกะทิ
เฮาดึงไว้แล้วเนาะ อืมอืม
เกลือ
อืม
แป้งมันแป้งข้าวน้ำตาล
อืม เออ
แล้วก็สิต้มน้ำมาเบิ่งพี่น้อง
เอาจุดไฟนางเอก
จุดไฟต้มน้ำครับ
อืม ใส่หยังครับอันดับแรก
ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลลงไป
ใส่ทั้งพิมพ์
ใส่น้ำตาลลงไปเพื่อนๆละคนให้มันเข้ากันก็ปล่อยให้มันเดือดมันบ่
แล้วก็สิผสมแป้ง แป้งมีอย่างแน่ปกติ แป้งมีแป้งมันก็แป้งเท้าเด้อพี่น้องใส่กันผสมกัน
อืมแป้งข้าวยายม่อม
อืมก็พูด
กับแป้งมันผสมกันเนาะ
เอาน้ำใส่แล้วก็ข้นข้นผ่า
อืมเอาน้ำใส่ข้นๆถ่าพี่น้อง
อืม ได้ที่แล้วเอาแป้งลงข้นพี่น้องบ้าน
แป้งลงข้นไปเลยเนาะ
อืม
อืมแป้งลงข้นไปเลยพี่น้อง
จะเศร้าข้นเด้อพี่น้อง
ข้นไปเลยอย่าให้มันเป็นสีขุ่นเนาะให้มัน
ก่อน ให้เป็นใสๆ
อืม
ต้องข้นไปเรื่อยๆ
ข้นไปจนให้แป้งมันใสเนาะ
แมน ถั่วลงพี่น้องบัดนี้
แล้วก็เอาถั่วลงบัดนี้พี่น้อง เทบึ้มเลยถั่วเฮาอืมค่อยๆข้นไป
มันสิโอ้
ใส่ข้าวโพดลงไปนางเอกบัดนี้ อืม
ปิดไฟเลยพี่น้องบัดนี้
คนไปเรื่อยๆเนาะ
คนไปเรื่อยๆ
กามันเข้ากันครั้งแรกที่ใส่ข้าวโพดพี่น้องปกติก็เฮ็ดแต่
เต้าส่วนซื่อๆ
เต้าส่วนธรรมดาใส่กับถั่วเท่านั้นเนาะ
อืม
อันนี้มาแปลกในจักหน่อยงวดนี่ครับผมใส่ข้าวโพดลงไปเอา ไปเบิ่งตอนเฮ็ดกะทิครับผมเอาเฮ็ดกะทิบัดนี้พี่น้องครับ กะทิก็บ่มีหยังมากมายครับผสมน้ำนิดนึงครับกะทิเฮาใส่กะทิกระป๋องครับมื้อนี้
อืม
ใส่เกลือไปหน่อยนึง
อืม แต่มันแตก มันหอนแน่ก็เอาไว้สลัดหน้าหน้าเลยพี่น้อง
อืม บ่ให้มันแตกมันเนาะ
แมน
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แล้วล่ะครับพี่น้องเต้าส่วน ข้าวโพด
หวาน
เออข้าวโพดหวานพี่น้อง มามากินกันกับบิ๊กหอยคนบ้านๆครับผมแซ่บๆครับขาดหวานบ่ได้พี่น้อง
เรื่องค่ะแซ่บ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 หวานหวานมันมันอ้าว
เย้ โอ้โห อลังการงานสร้างพี่น้อง
ลุยจ้า
เต้าส่วนพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเต้าส่วนยืดยืด
อือหือ
ยืดยืด
กะทิมันๆพี่น้อง
คนกันเด้อพี่น้อง
อือหือ
คนให้มันกะทิเข้ากันก่อน พี่หอยเราบ่คนได้เราสดโลดกับกะทิ
บิ๊กหอย บิ๊กหอยบ่มักเอาแบบนี้ล่ะแซ่บ อือหือ
พี่น้องเบิ่ง พี่หอยกินไปสามก็นั่งเอกค่าคน
อืม
อื
มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
ม อืม สดกันเด้อพี่น้อง
อือหือ
หวานมัน
ร่างกายเลยหวานมัน สุดยอด แซ่บเนาะ
อืม
นางเอกแค่ยังก็แซ่บคือว่าน่ะ
เบิ่งพี่น้อง เดือด อืม
ใส่ข้าวโพดเข้าไปหวานหวาน เต้าส่วนสูตรนี่ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ข้าวโพดเข้าไปน้ำหอมข้าวโพดน้ำอยู่พี่น้อง
ใส่ข้าวโพด <coughs> หอมข้าวโพด กินจนบ่อยากว่างซ้อนพุ่นล่ะพี่น้อง
บ่ว่างหรอก
เต้าส่วนข้าวโพดหวาน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บิ๊กหอยคนบ้านๆกับนางเอกเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับ อืม มาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับ หวานดี แซ่บมัน
บ่ได้ไปใส่ก็เฮ็ดแนวกินแนวอยากพี่น้อง
ขอบคุณทุกการติดตามทุกช่องทางการติดตามนะพี่น้องเด้อ แซ่บจนบ่อยากว่างซ่อนพี่น้อง <laughs> ยกสดเด้อพี่น้องเด้อบิ๊กหอยมัก ขออนุญาต
สุดเลยบ่ บ่ได้หรอก
แข้งถ้วยสดเลยพี่น้อง
แซ่บๆพี่น้อง โคตรแซ่บ
โคตรแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อ แล้วสิว่าบิ๊กหอยบ่บอก ใส่ข้าวโพดเข้าไปพร้อม เกี่ยงถ้วยเลยบิ๊กหอย <coughs> แซ่บขนาดพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งสูตรนี่ใส่ข้าวโพดหวานเข้าไปพร้อมข้าวโพดป๋องสำเร็จรูปพี่น้อง หรือผู้ใดมีข้าวโพด น้ำตลาดบ้านเฮาวัดข้าวโพดหวานเอามาหั่นใส่เลยเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> กินอิ่มแล้วบัดนี้พี่น้องสิขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำบายดีจากบิ๊กหอยคนบ้านๆร่ำรวยเงินทองครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย